<laughs> แล้วทำไมมาในสภาพนี้
ตื่นสายเขียนคิ้วไม่ทันค่ะ
เอาไป แล้วดูฟันหน้าฉันสิฝีมือเธอเนี่ย
อ่ะก็สมกันไหมล่ะกูเลยไม่เขียนคิ้วไงเห็นไหมวันก่อนติด mock up ไปอี MadamPam คันไม้คันมือหลุดซี่เดียวกูแงะออกตั้งแผงเลยค่ะ
คอยดูน่าจะบอกหมอให้ด่าเมียไส้เข็ด
กล้าด่ากูไหมล่ะ
ทำไมไม่ทะลุกำแพงเข้าไปเลย
เดี๋ยวเขาปรับค่าประตูกูค่ะ วันนี้รองเท้าไซส์ใหญ่ขายดีมาก หมดเกลี้ยง
<laughs>
ตีนเลยกระเทยชัวร์คุณวิทย์ก็จะมีความฝันที่เป็นจริงค่ะมีฟันที่สวย8ซี่บน8ซี่ล่าง
ไหนอ้าปากสิ อ่ะไม่มีหมาอยู่ในนี้ไม่ใช่ฟันของเมียฉัน
ฟันเมียเธอจะเอาอยู่ตรงนี้เหรอจูบเลยค่ะ
<laughs> คลินิกนี้มีแม่ย่าเงือกอยู่ด้วย
แม่ย่าเนื้อกอะไรบอกกูว่าไปกูเป็นผีบ้านผีเรือนกูยังจะไม่โกรธนะ
<laughs> เดินเข้าไปสิ
แล้วมึงเริ่มอ่านแล้วยัง
อ่านแล้ว
ต่อไปเนี่ยเราจะไปหาหมอก๊อฟนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
คุณหมอใส่ชุดฆ่าเชื้อ sterile พร้อมเลยนะคะเพราะว่าจะเจอเชื้อโรคอย่าง MadamPam
ไม่เห็นหมอตกใจหน้าเมียผมเลยครับ
ตกใจอะไรอะหมอตาสั้นหมอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูไม่ได้เขียนคิ้วมา
มีอะไรจะแก้ตัวกับหมอไหมที่ทำฟันฉันแบบนี้
มึงแดกขนมปังฝรั่งเศสค่ะขนมปังไม่ได้หมายความว่านิ่มเสมอไปนะคะขนมปังฝรั่งเศสก็ต้องจุ่มซุปก่อนค่ะถึงจะนิ่มมึงแดกแตกโละ
อะไรมันไม่บอกแต่แรก
<laughs> หมอบอกแล้วนะ
หมอบอกแล้วนะว่าห้ามเคี้ยวของแข็งจบป.6 มาได้ยังไงเนี่ยมึงยังไม่รู้เลยอะไรแข็งไม่แข็งเนี่ย
มีอะไรจะขอโทษหมอไหม
ไม่ค่ะกูไม่ผิดสวัสดีนะคะพี่หมอก๊อฟนะคะการดูแลฟันของคุณวิทย์เป็นเยี่ยงไรบ้างคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ในช่วงที่ต้องใส่ข้อ <laughs> วีเนียร์ชั่วคราวเนี่ยแจ้งว่าต้องพยายามไม่ไปใช้กัดของแข็งนะครับอาจจะแตกได้นะครับผม
คราวนี้เป็นไงล่ะไม่ต้องถึงขาโต๊ะมึง
ขอบคุณนะครับที่ช่วยงานออกให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหมอจะได้ไม่เหนื่อยไงและนี่นะคะก็คือฟันวีเนียนะคะหมอคะไม่เห็นมีฟันเคี้ยวหมาเลยอะค่ะทำไมมีแต่ฟันแท้หมดเลยอะคะ
เชิญ
หมอไม่พร้อมมึงอยาก คุณหมอก็จะทำการส่องหมาในปากคุณวิทย์นะคะ ว่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลูกหมาจะกัดคุณหมอพี่หมอคะหนูแงะให้ดีกว่าไหมคะเหลืออยู่2ซี่หนูว่าหนูทำเร็วกว่าค่ะ The One Dental Studio Clinic ชื่ออะไรเรียกยากมาในครั้งที่3เนี่ยวันนี้เนี่ยมาใส่ฟันจริงนะคะไม่ใช่ใส่ฟันจริงที่ใส่วีเนียร์ คุณวิทย์ก็ได้ฟันที่สวยแล้วนะคะ
สงสารพี่หมอก๊อฟมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ฮะมีคนไข้ที่มีเมียเป็นโรคประสาทเนี่ยโหนวกหูมาก
อะไรนะคะ
โอ้ยไม่มีอะไรจ้ะ
ยาชาหมดฤทธิ์หรือยังคะ
โอ้ยหมดตั้งนานแล้วจ้ะโอ้ยเจ็บหมอไม่ห่วงคนไข้เลยเหรอครับ
เหรอคะ อ๋อหมอมีหน้าที่ดูแลแค่ช่องปากค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ฟันต้องมาที่ The One
จำไม่ได้จีอัลไซเมอร์
ก็กูให้มึงพูดไงมึงหัดพูดบ้างสิฟันมึงไม่ใช่ฟันกูค่ะ
<laughs> The One Dental Studio อ่อนนุชครับ
สาขาอ่อนนุชนะมาแต่ที่สาขานี้พอเพราะสาขาอื่นไม่ได้สนับสนุนกูค่ะ
<laughs> นี่เสร็จแค่ 50% นะเนี่ยยังดูดีขนาดนี้เลย
คุณวิกคะหมอกระซิบบอกว่าหมอไม่ทำฟันล่างให้แล้วค่ะ
อ่ะ <laughs> นั่นน่ะรถเราใครเอาอะไรมาคุม
อ๋อเขาใส่ถุงยางค่ะ กันเลอะฉันรีบมาขนาดไหนคิ้วกูก็ไม่ได้เขียนดู
<laughs>
<laughs> ป้ายยังไม่ได้เอาออกเลยอะกลัวก็ไม่รู้ว่าเป็นของใหม่ The One Dental Studio สาขาอ่อนนุชนะคะที่สนับสนุนเราขอบพระคุณค่ะสำหรับสาขาอื่นไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะไม่ได้สนับสนุนค่ะ Thank you.